อีจอนไปป่าบัว สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้พอภาพเอาน้องแทนให้ก็เลยลงมาส่องเบิ่งน้องสลาเกี่ยวเขา เห็นเบิร์ด เห็นเบิร์ด ผู้พ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
อืมเห็นเบิดเนาะ
ส่องเบิ่งยืนอยู่ข้างหน้าส่องเบิ่ง บ่ได้ถือเกี่ยว
คือยังค่ะ โทรศัพท์
ถือแต่โทรศัพท์กับกล้อง อันนี้คือความจริงพี่น้อง
เว่าความจริงบ่
ว่าความจริงอันนี้
อืม อ่ายังค่ะเนาะ
เกี่ยวนะบ่ได้ถือ เสื้อผ้านุ่งบ่ได้ถือ เออ ดำว่ายังดำ เสื้อผ้านุ่งหักบ่ได้ถือ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามคน
ขาดทองนี่น้อย
ขาดสองบ่
ขาดทองเลยแบกครับ หอยนาง
อืม
ไข่แตก
ขาดสองสามสิบห้าเนาะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดผู้คนเขา เศร้าไปเลย
อืม
ไปเสื่องกระแจกูเด้อกูตัดสี
ย่างไปใช้น้องดำ ย่างไปเอากระเจรถ
ไปแล้วสบายดีป่ะลุง
ไปแหละ <laughs> ได้โอกาสวะได้โอกาสอัน
มานี่
ซึ้ง
มาซึ่งสบายดีป่าลุงบ่
เออ สิแล้วล่ะเนาะหน้าเฮาผัดยังอึ่งเติ่งอยู่ยังซุกหุ่งอยู่
ลุงบอกมึงกันหน่อยนี่ มันให้บ่ใหญ่หยาก็หยาบ่หาได้ดอก
เพิ่นว่าสิลงมืออื่นไอ้ฮิปว่าพายุมันอวยหนามาเลยได้
ฮะมันอยู่มาอีกบ่
ให้มันมาโลดเนาะได้ก็เกี่ยวมืออื่นนี่นะ
ถึงมาทางไหนก็เกี่ยมันบ่
มันลงเลยได้มันก่อยเลย
พัดพายุมาบ้านลงอย่างกว่าเก่าได้หน่อย
อืม
อืมกว่าเก่าโลด คันพายุมาเนี่ยคันมันลงสับเนี่ยได้
เจ้าอย่าว่าแนวนั้น เจ้าบอกมันว่าอย่ามาเด้อว่าสิ บ่ข่อยบ่ได้บอกให้เจ้าบอกพายุมา ข่อยบอกให้เจ้าบอกพายุหนี แม่น้องดำนะแห่งกระสั่งให้มันมาบัว ออกความขีดเทนดูเขาบอกให้พายุมาน่ะเขาเจ้าน่ะเกี่ยวแล้วได้เขาข่อยน่ะท่านได้เกี่ยวได้
ยังได้สมันอยากมา
แค่แต่เขาผู้ท่านได้ซุกเนาะ
อืม
มันสิมีมามันลูกใหม่บ่สิ้นเดือน
อืมเศร้าหาหอโซเจ็ด
โอ้คนน่ะไหน
อืม อืม
เพราะว่ามืออื่นที่ล่องมันย้อยๆเบิ่งกุนจ้ะ สิย้อยอยู่ได้เฮ็ดเอ้ย
อืม
บ่ย้อยได้เขาสิบ่กินเลย เมื่อฝนตกฝนหลายลูกก็สิบ่มีเขากินตายดอกนี่
เขาเฮานะเกี่ยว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 มืออื่นกับมัดมืออื่นก็ได้อีดอกเขาเฮานะสะจ่อยสะจ่อยจะไปใส่มา ปิดหน้าปิดตา
ว่าพี่น้องยันยันหน้าดำ
ยันหน้าดำนางว่ะเฮ้ยก็ใส่ซื้อครีมหน้าเด้งมาทาติเฮ้ย
นี่
มาเกี่ยวใกล้ผัวนะเฮ้ย
แกดำพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นี่เอาผู้เดียวดูนี่ ขาดไปสองคนนะเฮ้ยมือแรงตอนแรกนี่ เฮ้ยก็ไข่เตะ รถไปกินข้าวน้ำนะ หัวไข่เตะจะไม่ได้กินข้าวน้ำนะขึ้นกับเมื่อเลยฮะ
แดดแดดพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ ลงมาตอนนี้แรกมันฮ้อนเว้ย
อืมลงมาตอนแรกผัดบอกใครแต่มันมีลมฮะว่ะ ท่านสงัดนี่แหงแหงใน
เขาข่าวบอกเขาว่าเขาอยู่
ท่านข้าเจ้าข่าวแล้วมันบ่พลาดได้พายุนะ มันบ่มาดอกมันเบิดแล้วน้ำหมอแห้งกระดอก ให้มันตกรถน้องโซลาว่า ข่อยบ่ได้ลงมาฮื้อบอนข่าวใส่เจ้าใด ฮะ มามาฮื้อพรข่าวนะ มาโท <laughs> แสดงว่าเขายังให้มันตกอยู่ได้นี่
ก็ออกแกะอีกรอบท้องเด้อ เขาจะตกซะแล้ว
จ้าเขาเนี่ยเขาจะเข้มข้น
กูแล้วมันออกแกงแล้วมันจะก็ห่มไปแล้วสอบขอบมันแล้วหลับกูแล้ว
เขาหน้าทงนี้กับหน้าทงนั้นตัวได้นักเอลี
ตัวนี้ได้นะมาขว
ตัวนั้นมันอยากอันนั้นเนาะ
ตัวนี้งามได้ ตัวนั้นน่ะมันอันนั้นมันหยาหยาลาย อันนี้ก็กองก็เลยมา
ผลผัดยามนี่ผัดอัน น้อยหนึ่งกับปีอยากได้ยามนี่นะ
โอ้นี่นี่ก็เปียกผ่อนเขานั้น
มันยามดำหน้าหะนะ
มันตกคอยก็แข่งกับโบเปียกคือว่ะ
พอพามอุ้มลานลงมานำเลย บ่ได้เฮงให้เอาลานน่ะ คนเด้ผู้ ชะบนของเจ้าน่ะแล้วและเขาสุกน่ะ
แล้วมันนี้นะเอาให้เดียวเกี่ยวเป็นกับโบกับ เคยเกี่ยว
บ่ได้เฮงก็ยังว่าจะเอาลงมาให้หั่นน่ะบ่ได้เฮงก็เอาขึ้นเมื่อ เมื่อละเด้อ เมื่อแล้ว เขานาเฮาพี่น้องสุกเต็มทง เขาเท่าแม่ว่าสิเกี่ยวมืออื่น โอ้ สามีเฮาหมัดเขาอยู่กับเคยละ กับพ่อน้องแทน น้องแทนก็ห้องกีกีอีกอยู่จะเอาลานลงมายัง
น้ำห้องน้ำเผา
ให้เอาลานกับอุ้มลานน้ำลงมาพี่น้องเอ้ยผัวพามนะ อืม
อย่าติดที่ละอย่าให้น้องเฮ็ด
ไอ้ไม้ลงมาปลาบังหำบ่ลูก ให้ไอ้ไม้โลด
อ้า อ้าเบิ่งเบิ่งลูกค้ามึงสิ
มึง มึงหำไอ้ไม้ลงมาปลาบ่ สบายดีป่าลุงเลย
สบายดีพี่น้อง มาเกี่ยวข่าวซอยน้องแท่นเด้อมืออื่นเด้อ
น้องแทนสิเกี่ยวเขามืออื่น
เออ
น้องแทนน่ะไม่ได้เกี่ยวเขาดอกพี่น้องอยู่เที่ยงคือเก่า
มืออื่นจะเกี่ยวข่าวเด้อ
ให้น้องแก้มที่เกี่ยว
เออเกี่ยวมันก็ไว้แล้วมันพวดพวดแล้วแทนเกี่ยวไว้
ว้า
เดี๋ยวจะซอมันดอกซูน่ะ
นานไหมห้องแถมึงได้ทำไหม อืม เสียงเสียง มึงห้ามบ่อยากนอนบ่ลูก ฮะ โอ้ยยิ้ม
งาน
พอตาติ้งหน่อยเออ
อันนี้ซักยาใส่อ่ะซักยาใส่พ่อใหญ่มึง
ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน
หยุดเลยซูน่ะ
สบายดี